นะครับ
ตอบครูได้บ้างครับนักเรียนครับทีมไหนก่อนทีมไหนก่อนโอ้โหบราซิลก่อนเลยครับ
เรียนปรึกษากันในกลุ่มได้นะครับเด็กชายคฤหาสน์นะครับ
จากสื่อที่ได้มาจากการ ครูแจกนะครับ เอ่อคำถามแรกคือ ได้อะไรจาก
ช่วยกันทำนะครับ
เสร็จแล้วจากสื่อนะครับ
คู่นะครับ
บุหรี่พยายามโน้มเล้า
โน้มน้าวอย่างไร
โน้มน้าว เราให้ใช้สูบบุหรี่อย่างไรครับ
เอ่อจากสื่อนะครับ คือบุหรี่เนี่ยโน้มน้าวโดยการให้ผู้หญิงเนี่ยสูบบุหรี่แล้วจะ ผู้ชายสูบแล้วจะเท่ผู้หญิงจะหมายหมายปองครับ
อ่าเพื่อนบอกว่าเขาพยายามให้เราเข้าใจว่าสูบบุหรี่แล้วจะเท่ จะให้ผู้ผู้หญิงหมายปองเรา
ชื่นชอบหมายปอง
ชื่นชอบเรานี่ เพื่อนตอบได้ยอดเยี่ยมมากครับปรบมือเป็นรางวัลแบบแดอ่าหนึ่งสองสาม อ่ารับสแตมป์ไปอีกหนึ่งดวง
อ่าหมดหมดเวลานะครับ อ่าเดี๋ยวให้ ในแต่ละคู่นะครับ ให้คู่ของ
ทีม
เด็กชายนาร่านะครับ
ทีมอาร์เจนตินาครับ
ตัวแทนแต่ละคนนะครับอ่า
อ่า เลย
ในป้ายโฆษณาก็บอกว่า
ในข้อที่หนึ่งนะครับ
บุหรี่พระจันทร์สุขอย่างยิ่ง
คู่ของเด็กชายนาร่านะครับ
แสดงว่าเขาพยายามจะบอกว่าดูดบุหรี่ทำให้มีความสุข
เขาพยายามบอกว่าสูบบุหรี่แล้วมีความสุขแล้วยังไงต่อครับ
แล้วก็ อีกอันนะครับสูบบุหรี่
อ่า เด็กชายนาร่าตอบอะไรนะครับ
เราแปลกหน้านำหน้าไปเลยวงเสมอ
เป็นโรคมะเร็งนะครับอ่า
เขาพยายามที่บอกว่าสูบบุหรี่แล้วทันสมัย
ถูกหรือไม่ครับ
เขาพยายามบอกว่าสูบบุหรี่แล้ว
อ่าดูคำตอบตอบดูนะครับ
ทันสมัย
อ่าถูกต้องนะครับ
อ่านักเรียน
ผู้สูบกัญชามีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคมะเร็งนะครับ
นักเรียนว่า ข้อมูล สื่อที่ครูให้ไปเนี่ยกับ
อ่าเก่งมากนะครับตบมือให้ชายนาร่านะครับ
กับสิ่งที่นักเรียนได้เรียนรู้เนี่ย
แบบแดครับหนึ่งสองสาม
ข้อเท็จจริงเกี่ยวกับบุหรี่ นักเรียนคิดว่ามันเหมือนกันไหมมันตรงกันไหมครับนักเรียนครับ
ต่อไปนะครับกลุ่มที่สองครับ
ตรง
ให้เด็กชาย
ไม่ตรงกันเลยใช่ไหมครับนักเรียน
ชายน้อยอ่านข้อสองครับ
แตกต่างกันไหม
แตกต่างค่ะ
แสดงว่าบริษัทเนี่ยพยายามปิดบังอะไรเราอยู่หรือเปล่าครับ
บ้า
ใช่ครับ
ตอบอะไรนะครับ เป็นไม้กวาดใช่ไหมครับอ่าถูกหรือไม่ครับนักเรียน
แล้วทำไม บริษัทโฆษณาบุหรี่เนี่ย
ถูก
จึงต้องติดป้ายเตือนไว้ที่ซองครับนักเรียนครับ
อ่า ถูกต้องนะครับ
กฎหมายบังคับไว้ค่ะ
เด็กชายตบตบมือให้เด็กชายสมพรแบบแดครับหนึ่งสองสาม
อ่าเพื่อนบอกกฎหมายบังคับไว้ มีใครมีคำตอบอื่นครับ
อ่าเก่งมาก